หันตมยางปิจารณาสังขารังกะโรมเซส่าเปสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมตั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป ชาเปสังขาราทุกขานสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปตามนามตามตั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นตุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสาเปตัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวร ทั้งนี้เป็นสังการแหลมไม่ใช่สังการทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวางมารณะความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมายามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้<า>นราณารณิโยสานังเมจีวิต,ตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาล<า>นางเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเดียมหัวตาควรที่จะสังเวอายังกายโยนร่างกายนี้อาจิรังมีได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาณโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเก่าดิ้งเสียแลว้วอาติเซติ จากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงการังอิวะาประดุดดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้